บอมบอม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็มาพบกับPaPha Channel นะคะ
วันนี้นะคะPaPhaก็จะพาไปติ่งเขาเนี่ยนะคะ เราจะมา reaction เพลง
ดำดำบ
BUMP
อ๋อ
BUMP BUMP BUMP
บัมบัม
นะคะ ของพี่โชซึงยอนนะคะ
เราแต่ก่อนที่เราจะไปฟังเพลงบัมบัมเราต้องมารู้จักกันก่อนเนาะว่าพี่โชชุน
ซึงยอนซึงยอนเลย
<laughs> พี่ซึงยอนคือใครคะ
หลายคนอาจจะรู้จักนะคะ เพราะพี่เขาเคยไปประกวดรายการ Produce X1 ค่ะ และพี่เขาก็ได้ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะได้ เอาไม่พูดตำแหน่งนี้ก่อนเพราะจำไม่ได้แม่น แล้วพี่เขาก็อยู่ในวงยูนิคที่ตอนนี้พักกิจการนะคะไม่พักกิจกรรม ก็วงนี้ก็มีอีปออยู่ด้วยนะ
เราเขาอยู่วงเดียวกับอีป๋อ
ใช่ใช่เป็นวงภายใต้แบรนด์เกาหลีจีน
เราก็รู้แล้วเนาะว่าพี่ซึงยอนคือใครนะคะ เราไปฟังกันก่อนเนาะเอ้ย <laughs> เราไปฟังเพลงดำดำกันเลยดีกว่าเนาะบัมบัม
ไป
อุ้ยน่ารักจัง
น่ารักจังอ่ะ
เพิ่มเนี่ยก็ได้ มันเบาไปอ่ะ เพิ่มเลยก็ได้
ใช่ไหมไม่ได้ คนนี้เหรอ เขาเล่นศิลปินเดี่ยวใช่ปะแต่ตอนนี้อันนี้ศิลปินเดี่ยวเอ้ยหรือพูดชื่อศิลปชื่อในวงการเขาใหม่ไม่เหมือนจะรู้แล้วค่ะ
เขาหน้าเหมือนอีดอนเลยเนาะมองไปมองมาเสียงก็เหมือนนะ
เหรอ แล้วในวงนี้มึงชอบใครเขาเป็นศิลปินเดี่ยว
อีป๋อ อ่ะแต่มึงบอกว่าอยู่ในกับอีป๋อ
บอกว่าเขาอยู่ในวงยูนิคที่มีอีปออยู่ด้วยแต่นี่คือเป็นศิลปินเดี่ยวอยู่ ลืมพูดชื่อเขาได้
บอมบอม คือแบบคือหน้าคนนี้โคตรจีนเลยเนาะหน้าเมื่อกี้
เหรอ
หน้าคนที่หัวกินเกียนอะ
อากาศเขาหนาวแล้วจัดปะบ้านเขาหนาวแล้ว
น่ารักเนาะ
เออ
แล้วมึงน่ารักเนี่ย
เอาไปเดียวกันคนเดียว เป็นคนเดียวหมดเลยอ่ะ เฮ้ยทำไมมันน่ารักจังวะ
น่ารักอะ ถ้าเกิดกูใส่อย่างนี้จะน่ารักไหม
น่ารักแหละถ้าเราฟ้องว่ามันน่ารักก็คือน่ารักทุกอย่างเว้ย
แต่คือมึงกำลังชมกูว่ากูน่ารักอะ
งั้นก็ไม่ชมแหละ เอาทำไมโยนใส่พี่ซึงยอนกูอย่างนั้นนะ
ไม่เขาสักเลยเหรอ
แค่ถูกว่ะ
บอมบอม ไม่น่ารักจัง
คนนั้นเหมือนเป็นนี่แฮะ น่ารักคนผมดำๆผมดีอ่ะ
ไม่รู้ว่าวิลเล่นเยอะมากเลยนะลูกโป่งอะ
เหมือนคนญี่ปุ่นเลยเนาะเออ
ทำลูกเกาหลีใช่ปะ
ใช่คนเกาหลี
เกาหลีแท้ปะ
แท้แหละ
มึงไม่รู้จริงอะ บูม
มองไกลๆไม่เหมือนเลย
เหมือนคนญี่ปุ่นจริงๆนะ
เออ เพราะว่าผมเขาทำได้ป่ะ
เออเนาะ คนญี่ปุ่นจะทำผมแบบยาวๆ
ใช่ใช่
เขาอยู่ค่ายอะไรนะ
ไม่รู้จริงๆ
กูก็เชื่อนะมึงไม่รู้จริงๆไงแต่กูก็ไม่คิดว่ามึงจะไม่รู้ไง บอมบอม เขาเหมือนแบบพวกนักเลงเลยนะนักเลงกับกูอะนี่ไงสัญลักษณ์เขา
เอาละค่ะก็จบไปแล้วเนาะกับเพลงบอมเอ้ย โถแล้วนะบัมบัมของพี่ซึงยอนนะคะก็เรามาพูดถึงความรู้สึกเราได้ดูดีกว่าก็คือ
เออ อืม เออ
MV คือสดใสมาก
ใช่ใช่คือน่ารักมากอ่ะ เพลงเก่าเพลงเขาคือเพลงเก่าเราก็ไม่ได้ react เพราะว่า น่าจะจำมันผิดเออก็เลยมา react เพลงนี้
แต่เราเพิ่งทำช่องอาจจะไม่เจอเปล่า
อ๋ออืมเนาะ
เคก็มันจะเป็นแบบยังไงนะใน MV ก็จะมีแบบรูปโป่งเยอะมาก
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เหมือนพี่เขาไปถ่ายที่สนามอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะสนามกีฬาปะ
อ่าเออเออเออ
รู้อธิบายไม่ถูกเป็นสนามกีฬาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีพ่นสีกันด้วย
อืมพ่นสีใส่รถ
อันนี้ก็ไม่รู้มันจะสื่อว่าอะไรหรือเปล่า
อ๋อเออ
กูว่าถ้าเกิดเป็นพวกแบบ เขาอาจจะเป็นแบบในแนวอาจจะเป็นแบบเด็กแบบกะเลวกะลาดอะไรอย่างงี้เปล่าที่แบบ
เฮ้ย
ทำความเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาอยู่คนเดียวนะใน MV อ่ะ
เออเขาชอบอยู่คนเดียวที่นั่งอยู่บนสแตนก็นั่งคนเดียว
แล้วก็นั่งอยู่ในโรงหนังก็นั่งคนเดียว
ใช่
อันนี้ก็ไม่รู้เขาจะสื่ออะไรเพราะเราไม่ได้ไปศึกษามาอะไรอย่างเงี้ยว่าเขาต้องการที่จะสื่ออะไรใช่ปะล่ะ
อืม เออ
แต่คือถ้าสรุปโดยรวมจริงๆก็คือ MV น่ารักมาก
ใช่น่ารักมาก
แบบคิ้วแบบ น่ารักจริง
จริง
แล้วก็ฝากไว้ด้วยเนาะกับน้องอ่ะ
อืมพี่วุฒจืของพวกเรานะคะ
วุจื
แฟนคลับชื่อมุจจืพี่เขาตั้งให้น่ารักมากอ่ะ
ทำไมคุณวะ
เอ้า คุณเลย
วุจืกับวุจืทำไมคุณวะ
กูเคยพูดกับมึงหลายครั้งเลย
แสดงว่ามาจากมึงอะเด็
เออ
ก็คือแบบดีนะทุกคนฝากไว้ด้วยเนาะกับเพลง
อืม
บัมบัมใช่ปะ
ออกเสียงไงปะเออ
BUMP อ่ะอันนี้คือเราก็ออกเสียงไม่ถูกนะแต่
เออ เออ
คือเพลงมันสนุกจริงๆเว้ยสำหรับใครที่แบบชอบเมนน่ารักน่ารักเงี้ยคือได้เลยนะ
ใช่ใช่ เออแนะนำเลยพี่ซึงยอนเลย
คือแบบแนะนำเลยอะ
ใช่
ว่าถ้าเกิดใครในช่องเราชอบเนาะก็ไปฟังกันได้นะอะไรอย่างงี้แบบช่วยพี่เขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ อืม
พี่เขาน่ารักจริงทุกคน
จริง
แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะก็มีแค่นี้แหละสำหรับวันนี้
อืม อ่ะฮะ
ถ้าเกิดใครเรา <laughs> ถ้าเกิดอยากให้เราทำวงไหนก็คอมเมนต์ได้ไว้ได้นะคะแล้วก็เราพยายามที่จะ
ใช่
ถ้าเกิดใครมีปัญหาอะไรสงสัยเดี๋ยวเราก็จะตอบนะคะถ้าเกิดแบบอะไรเงี้ยถ้าเกิดเราจะตอบได้เราก็จะตอบเนาะ
อืม
เพราะว่าเราอ่านทุกคอมเมนต์นะทุกคนแบบ
ใช่
พิมพ์มาให้กำลังใจเราได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ช่วงนี้เราจะสอบเราก็อาจจะมึนๆบ้างอะไรเงี้ยบางทีแบบบางทีพูดอยู่อาจจะแบบ
เออ อืมอะไรนะเออ
อะไรเงี้ยแบบเพราะว่าแบบช่วงนี้เราต้องจำสอบไงแต่ก็อยากทำคลิปให้ทุกคนดูเพราะว่า
ใช่
comeback เขา come ตลอดใช่ไหมล่ะก็แบบถ้าเกิดเราหยุดทำคลิปช่วงสอบอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ
อืม
คนที่เขา come ละอะไรเงี้ยเราก็อยากจะแบบช่วยแบบประชาสัมพันธ์อะเนาะ
อืม ใช่
ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วปะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
วันนี้ก็ไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย